กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ กับสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีหลังจากแล้วไห้แล้วหน้าแล้วก็มื้อนี้สาวจ่อยเขามาเล่นน้ำพี่น้อง สาวจ่อยเขามาเล่นน้ำเขามาส่วนในบ่าวกัปตันไปเอาหมากค้อมากินส้มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวกัปตันก็สิไปเอาหมากค้อมากินส้มกับสาวจ่อยพี่น้อง แล้วก็ กัปตันเห็นฮังมิมเนาะพี่น้องเนาะฮังมิมแล้วก็ สิไปเอาฮังมิมเลยพี่น้อง เลยแหวะไปเอาฮังมิมเลย ผู้แลทางไปเอาต้นมะค้อต้นเก่าผู้แลพี่น้องเมื่อคืนนี้ ฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งขนาดเมื่อคืนนี้ น้ำเต็มไห่เต็มคันเนาะพี่น้องเนาะ ไอตอนดำนานะตอนดำนานะผัดได้สูบน้ำดำ บัดดำนาแล้วผัดฝนตกพี่น้องเอ้ยจะแม่นมันคัก อันนี้ก็ สิใส่อีโม่ง เวลาเอามีมเนาะลางเถื่อมีผึ่งมันมาผสม เจ้าว่าเขาเอาแล้วก็บ่จักเห็นไว้แต่โดนแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าเราไปเบิ่ง คันเขาเอาปลาแล้วก็สิไปเอาแต่บักค้อแหละพี่น้องมากินส้มเนาะ ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้ก็ นี่ มี
สบายดีพี่น้อง
สาวจ่อยป้าเมาพี่น้องี
สบายด
น้องบูมน้องบอส
ป้าเมาร้านยังไม่อาบเลย
หน้าข่อยคือเนียนแท้จ่อย
นะคะเนาะ
อะไรมันคือเนียนแท้นี่
ซึ่งเพิ่นแหละสำอางแหละข่อยละบ่ทันฮอดอาบน้ำ
บ่เลี้ยวสำอางใส่อาบแต่น้ำซื่อๆ โตอันนี้นะ
อาบน้ำนั่นแหละคือสำอางอนามัยแล้ว
อันนี้นะเล็บสาวจ่อยขูดอันนี้นะ
บ้าไป
ไม่บ้าไปอีก
เอิ้นโอ้ยโอ้ย
<laughs>
โอ้ย ตาดีจ้ะ
ไอ
อันใดสิมีความสุขก็ทำไป
นี่นะนี่
ซบบ่ได้ทา
เดี๋ยวเสือมันต่อเดี๋ยวเด็กขึ้น
ฟัง
ซบบ่ได้ทาลิดพี่น้องเอ้ย
บอก
คันกอดเขามีความสุขก็กอดไป
มันแตก ซบบ่ได้ทาลิดแล้วมันแตก
เขาอนุญาตให้กอด
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกัปตันก็สิขับรถ ก็สิได้ไป
ทารุณกัน
มีความสุขติกอดนะ
เอาบัก ค้อกับสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
แม่
บ่
มากินกับแจ่วปลาแดก
มีความสุขติกอดกัน
มีความสุขเลยนะ
กอดเขาไหม กอดนะแม่มีความสุข
ปเป็นไปทารุณการว่าสปาอย่าง
เออ เดี๋ยวก็สิไปกับสาวจ่อยหั่นแหละ มื้อวานนี่ก็ ขึ้นเอาหมากลำไยเมื่อแซ่บอยู่จ่อย
แซ่บอยู่นวลมันลาย
แซ่บอยู่นวลมันหลายเพิ่นว่า โอ้ทรงผมมันก็เดี๋ยวกัปตันก็สิไปตัดคือกันล่ะพี่น้อง แต่จักมื้อใดเนาะสิไปตัดว่างๆก่อน โอเคโอเค
<laughs>
ว่ามือนั่ง
ไปกันเลยพี่น้องไปกันเลย
จอยยิ้มมีเสน่ห์ได้จอยแล้ว
มือนั่งมือนี่วะ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวกองแพง
เออ เดี๋ยวหมู่บ่าวกัปตันก็มาแหละพี่น้องนี่โอ้ยอยากมากอดอีก
สุดหล่อเดี๋ยวก็มา จักสิกอดไผดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวหมู่ เออ
ย่านนั่งสิเป็นมิตรน้ำก้มหล่อเขาอยู่
อืม
เดี๋ยวหมู่บ่าวกัปตันกับสีมาฮอดแหล้วพี่น้อง มาแต่ไทยเนาะ
ไป ประกันตัวต่อเนาะ
เดี๋ยวไอ้
ฟังเบิง
พี่น้องสิได้เห็นอยู่ว่าหมู่บ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาแต่ไทยแล้ว
มากับเพื่อสิมากักโตอีก
แล้วก็ มากักตัวอยู่ตัวเมือง สวรรค์กับ15มื้อพี่น้อง
ปลา25มื้อพอ
15มื้อ
เพื่อคนสาม
โอเคไปกันเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็มาฮอดป่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งไอ้ห้างมิ่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะ
ก่อนอื่นก็
ห้างจะเติบบ่
ธรรมดา ตอนอาเห็นกับบ่ได้ใหญ่เนาะ
มันคือลายนุ่ง
ก่อนอื่นก็ใส่ไอ้หมวกก่อนพี่น้องกัน เฮ็ดยังอ่ะนะเฮ็ดพี่เบื่อ ดอกง่ายนะ
อืม แต่
คอยยางเด้อจอย
นั่ นใช่ไหมนะ
โอ้ยเขาไปพัดเอาโลดแล้ว
เฮ้ยมันจะเป็นไรติ เฮ้ยขอได้ยาน
เจ้าก็อยู่นอกถ่ายคลิปอยู่นอก
มันเห็นเดี๋ยวเว้ย
เห็นยางว่า
ไปไหนพระ ขอดอปะดอนยังก่อนนี่
ฮะ
ดอนยังนี่
ดอนพี่ประซ่า
น้ำพิภาษาพนะ
อยากเบิ่งคุ้มบ่พี่น้อง
เฮ้ย
โอ้แม่ตอก็มีนะ
แล่นปลาได้
แม่ตอก็มีนะแถวนี้
พี่น้อยหกหก นี่ใช่ เบิ่งต่อพี่น้องเอ้ย มันอยากเบิ่งระยะน้ำแตก
ทางนี้
เฮ็ดปูเท่าไหร่หมมีบ่ ก็เอาไม้แหย่เอา ใช่ เอ้ยหมูป่าบูดง
มาพี่ นี่
บ่เห็น ใช่ โอ้นั่น
ยุ่งหลายนะ ฮันเดพี่น้องห้างมันนะ เดเห็นบ่ นั่นละ
แต่ห้ามบ่ให้ได้เป็น
นั่นละห้างมิมาละ โอเคเนาะ กัปตันก็สิได้เตรียมการ เอาละพี่น้องบาดนี้ มันคือหกแท้น่ะ หกอีหลีจ่อยเลย
ร้อย จุดเลย จ้านยันพี่น้อง
ย่านหยังเด้
ฮังต่อบ่ ต่อคือแตน
นิ่ม
นิ่มพี่น้อง มุดจอเด้อพี่น้องเด้อ มุดจอมากินนำบ่าวกัปตันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ยุงคือหลายเนาะ ยุง หมุนป่าหมุนดงพี่น้อง เออ ข้าก็เห็นพี่น้องเอ้ย ตัวดำๆ บ่
เห็นแล้ว
เออ น่ะ แต่สิมาเข้าขาเมืองนี่ เคยแนวนั้นวะ
รุ่นควันไง
โอ้ มันเปียก เครือมันเปียก บ่ไหม้ดอก ระเบิดพี่น้อง ตุ้มตุ้มตุ้มเลยพี่น้อง บ่แคป บ่แคปคือบ่เอา แคปมันคือเห็นได้ปะ
ครับ มันบ่ควันครับ สั่งมัน
โอ้ย เฮาบ่ไหม้ เขามันเปียกเนาะ ยุงลายเลย
มันบ่ควันซ้ำจ่อยเอ้ย
บ่ไหม้ โอ้ มันบ่ไหม้ซ้ำ
บ่ได้จูดฮังมันดอกพี่น้องเอ้ย จูดอยู่ล่าง อยู่ล่าง
โอ้ย ยุงลายเลยพี่น้องเอ้ย
เอากดจึงไว้ก่อน ป้า
เรียบร้อยพี่น้อง
หัวน้ำมันตก พี่น้องเอ้ย ฮังบ่ใหญ่ปานใด หัวน้ำมันตกลง มันได้เฮ็ดอยู่ในน้ำเนาะ เอาออกมายากพี่น้อง
เอาขึ้นหน้าปกล่ะ
บ่
นี่คือลาดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ชิมดู
บ่
กินดู บ่กินติ
บ่อยาก ยุงกลัวแมงเม่าพี่น้อง
<laughs> โอเค เฮาสิพักกล้องไว้พี่น้อง ออกไปนอก ยุงมันหลาย ไป
เรียบร้อย
ออกมาแล้วพี่น้อง มันอยู่ติดกับทางเนาะพี่น้องเนาะ จ่อยบ่ซิมติ
บ่ มีทุกอย่างคักแน่พี่น้อง บ่เคยกิน
สาวจ่อยบ่กิน
บ่เคยกินพี่น้อง
เดี๋ยวไปให้สาวแพงพี่น้อง อันนี้ ลูกมัน ลูกมันฮังมันนี่แหละ
เออ เธอเฮ็ดเถิงล่ะ
เฮ็ดแต่โดนแล้ว แต่ถ้าละดำนา
โอ้ พี่น้อง
ฮังมันยังบ่ใหญ่
มันยังบ่ฮ้างคือเก่าเนาะ
อ่ะ นี่ จ่อยคือบ่ลองซิมเบิ่งแหน่
บ่เคยกินพี่น้อง
มันแบบหวานได้ใจเลยจ่อย
บ่มัก บ่เคยกินพี่น้อง
มันเฮ็ดอยู่ในน้ำ ดึงออกมา มันเกาะกับน้ำแล้วมันหล่น เสียดายเด้
นั่นคือน้ำ น้ำเอา เดี๋ยวพี่น้องมากินกันเด้อพี่น้อง มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ เออ น้ำหนอง โอ้ย ยุงพี่น้อง ผมนะ ตบเปะ ปะเปะ ปะเปะ น้ำมัน
ไป
ยุงหลายเกิน
โอเค เรียบร้อย เอาหมากค้อต่อพี่น้องบัดนี้
เอาหมากค้อต่อ หมดนาทีแล้ว
พุ้น นางงามเพิ่น <laughs> นางงามยุงหาม
โอ้ พี่น้อง
ยุงกิน โอเค โอเค ไปขับรถไป
ขับบ่เป็น
ขับบ่เป็นซะบ่ มาสิครับ
เจ้าคือเก่า เจ้าจักกับทางคอ
โอเค โอเค พี่น้องมาฮอดแล้วเด้อ เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ โอ้ย เอาบักถินแก่ว่าซั่น แก่เกิน เห็นว่าก็ได้
โอ้ย แต่ว่าคืออะไรแห้งขนาด
ฝนสิตกเลยนี่นะ มื้อแลงว่าสิไปกินหมูกระทะ ชวนสาวจ่อยไปกินหมูกระทะ สิได้ไปบ่น้อพี่น้องเอ้ย ฝนคือสิตกเลย
กกหมากค้อคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
<laughs> ต้นเก่าต้นเดิมพี่น้องเอ้ย
อดีตพี่น้อง
ปาโตมาบาดนี้แป้นเออเติด หมากค้อเฮา
ไม่สบายพี่น้อง นี่อาหารอะไรบ้างเนี่ย นี่ลูก
งามีหางแตนนะ เออ แม่นเบิดเลยเด้
ขาไปแล้ว ตัวนี้หางแตนขาไปแล้ว
โอเค กัปตันก็สิได้ขึ้นเอาพู้นแหละพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ให้สาวจ่อยถ่าอยู่ล่างพี่น้อง เป็นตากล้อง กัปตันสิขึ้นเอา
ขาตั้งกล้อง
เพิ่มพู้นละ
เทิงผมนะ งานกกหมากค้อนะ มันมีกกหมากค้อนะ เขาเอาไปแล้วงานใคร งานหางแตนนะ ตัวมันตอบว่าไกลแล้ว เขาเอาไปแล้ว แถวทงไฮ่ทงนาพี่น้อง หมู่เจ้าเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้ามากินค้อนำกันพี่น้อง โอ้ โอ้ย มีแฮงได้ลมเด้อ ลมหัวอ่วยพี่น้อง หัวลมอ่วยพี่น้อง อากาศก็เย็นเย็น โอ้ยเนาะ ท่งกกค้อ โอ้ ค้อพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็บ่ได้ค้อ แบบคนเอาหลาย โอ้ ตกปุเปะปุเปะพี่น้อง ตกปุเปะ ค้อ จะเป็นหน้ามันสิบ่ดก ก็จะเป็นหน้า ผมค้อคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ฮะ
โอ้ พี่น้อง เต็มกะต่า โอ้ เมื่อยพี่น้องเอ้ย
แมงแตนบ่ ดกอยู่ค้อนะ
ยังบ่ดกปานใด ง่าดกเอาเบิดล่ะ เขาเอาเบิดล่ะ โอเค พี่น้อง เฮาก็สิได้เมือแล้วเนาะบัดนี้ พายเอาจอยเจ้า
เรียบร้อยพี่น้อง
เปรี้ยวปาก
สุก เนาะ
แมงแคง จับกะต่าขึ้นด้วยจอย
เนาะ
หนึ่ง สอง สาม
ยั่วๆ ค่ะ
เอามือออกตี้ เออ ยิ้มแหน่ติ ไอ้หน้าคึ้มปานใดสิไปรบเสิกเว้ย
เนาะ
เออ เนาะ ให้กับเพิ่นสิไปรบเสิกพี่น้อง ไปยัง อย่ามาจับนะ โอ้ย
บายกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย บายแข้งกับบ่ได้
นี่อย่ามาจับหำนี่
ว่าไป
<laughs>
จอม
มือเที่ยวแต่ซ่วงมาใส่เว้ย ส้มบ่ ท่านสิว่าส้มหมากค้อบ่ ข้าวเขียวงามงามพี่น้อง ข้าวนาพ่อเฒ่าตา นาตาหากะแล้ววานนี่พี่น้อง มันทันละเขียว อยู่เฮือนข่อยมีได้บักเขียบนะ
บ่
หามันบ่สุกไปหาโลด
บ่ซื้อใส่ฮะ บ่ซื้อใส่หาเอาพี่น้องเอ้ย
หมากมันตีตาเด้ หมากมันแก่นะ
หมูจักตา ตาแตก ตาน้อยตาใหญ่พี่น้อง
<laughs> ตาน้อยตาใหญ่ได้บักเขียบกะ
ตาถั่วนะดอกนี้ อากาศก็เย็นเย็นพี่น้อง
มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง บ่แดดเนาะ
อากาศก็ดีดีแท้ บ่มีแดดพี่น้อง สบาย
แต่ตอนนี้นะหิวข้าวตอนนี้นะ
แล้วที่เฮาก็กินคนที่ไปกินกันที่เฮามาสองคนเฮา
กินกันบ่ โอ้ยเยอะ
เอากินกันก็แซ่บนะ
คักอยู่บ่เฮ้ยกินกันนะ
ว่าจะเป็นพี่น้องนะ
มันสิแซ่บอยู่บ่กินกันนี่ฮะ
อย่าอิจฉาสาวจ่อยเด้อพี่น้องนะ สาวจ่อยก็ว่าเป็นเพื่อนป้าสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง บ่อิจฉา อย่าบ่อิจฉานางนะ โอ๊ย ประตูกันนะ
ฮ้อนแดด เอ้ย บ่แม่นฮ้อนแดดพี่น้อง เมื่อย บ่แม่นฮ้อนแดดเด้อ เว้าผิด เมื่อยขึ้นต้นค้อ ลงมาแต่ต้นค้อพี่น้อง
น้ำมันยาลายเด้อ
รถเวฟคู่ใจเฮา เวฟจีน เวฟห้างคือเก่า นี่ ฮังมิมเอาฝากสาวแพง มีแต่น้ำมิมเต็มผ้าอยู่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดเกลือมัน
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เอาไผอาบน้ำมานะ เสียงสนั่นเนี่ย
ใช่
ได้อยู่ห้วยนะ บ่ได้ไปจอบเบิ่งเนาะ <laughs> เจ้าว่ามีผู้บ่าวผู้สาวไอ้อาบน้ำบ่จัก บ่ได้ไปจอบเบิ่ง
พ่อมั่วพระว่าคำตันน่ะ มีแต่ผู้สาวเด้อ ผมมีผู้สาวได้แต่ฉันจะบ่มีผู้บ่าว
ใช่ อีหยัง อีหยัง
บ่มีค่ะ
บ่มีหยัง
เจ้ามี บ่มีค่ะ
มีไผ
แล้วเนาะ
ผู้สาวนะ เออ ผู้ชายก็ต้องมีผู้สาวเป็นเรื่องธรรมดาตัว
แต่นางมันมีผัวค่ะ เอา
<laughs> โอเคเนาะ มาฮอดส่ำนี้กัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ขอหาหยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
แต่ทราบว่าคำตัน
สบายดี สบายดี เขาสิมาเอาหมากค้อบ่จัก